บทเรียนที่หนึ่ง คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน พ่อจนไม่รู้ว่าผมยอมรับทำงานโดยไม่รู้ค่าจ้าง เกรงว่าพ่อจะไม่เข้าใจ แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าจะอธิบายให้ท่านเข้าใจได้ยังไง เมื่อผมยังไม่เข้าใจเลย ผมไม่ทำงานโดยไม่ได้เงินมาสามอาทิตย์ งานเริ่มง่ายขึ้น แต่ที่ผมคิดถึงมากคือเบสบอลกับหนังสือการ์ตูนที่เคยซื้ออ่าน วันหนึ่งพ่อรวยแวะมาที่ร้าน เขาทักทายป้ามาร์ติน หยิบไอศครีมจากตู้มาสองแท่ง จ่ายสตางค์แล้วเดินมาหาเราสองคนเดินเล่นกันเถอะ เราเดินข้ามถนนไปยังสนามซอฟต์บอล และนั่งลงบนเก้าอี้ที่สนามหญ้า พ่อยื่นไอติมให้เราคนละแท่ง เป็นอย่างไงบ้าง โอเคฮะ ไมค์ตอบผมพยักหน้าตาม แล้วรู้อะไรบ้างยังล่ะ ไมค์หันมามองผมเราส่ายหัวพร้อมๆกัน เลี่ยงหลุมพราง เธอทั้งสองคนเริ่มใช้หัวได้แล้ว นี่เป็นบทเรียนสำคัญของชีวิต ถ้าเธอเรียนรู้มัน เธอจะมีวิธีที่อิสระและมั่นคงในชีวิต แต่ถ้าเธอไม่เรียน ชีวิตเธอก็จะเหมือนคุณมาร์ติน และคนที่กำลังเล่นซอฟต์บอลอยู่นั่น พวกเขาทำงานหนักเพื่อเงินเดือนน้อย ยึดติดอยู่กับงานที่คิดว่ามั่นคง รอคอยวันพักร้อนและเงินสำรองเลี้ยงชีพก้อนเล็กๆ ถ้าชอบชีวิตแบบนี้ฉันจะขึ้นค่าจ้างให้ชั่วโมงละยี่สิบห้าเซนต์ แต่พวกเขาเป็นคนดีขยันทำงาน คุณกำลังเยาะเย้ยพวกเขา เปล่าเลย ฉันยังรักและนับถือคุณมาร์ตินเหมือนแม่ด้วยซ้ำ ฉันอาจจะใช้คำพูดแรงเกินไป เพราะต้องการให้เธอสองคนได้เห็นภาพที่หลายๆคนมองไม่เห็น เพราะวิ วิสัยทัศน์ที่แคบของพวกเขา ชั่วโมงละยี่สิบห้าเซนต์ฟังดูดีไหมล่ะ เธอชักอยากได้แล้วไหม ไม่ฮะ ผมตอบทั้งๆที่ใจแกว่งเล็กน้อย ก็ไม่ใช่เงินเดือนน้อยๆเลยนี่นา ก็ได้ งั้นฉันให้ชั่วโมงละหนึ่งเหรียญ พ่อรวยเสนอพร้อมยิ้มอย่างมีเลศนัย คราวนี้ใจผมเต้นโครมคราม สมองทุกส่วนตะโกนบอกว่าเอาเลย ผมแทบไม่เชื่อหูตัวเอง และผมก็ยังนั่งเฉย ชั่วโมงละสองเหรียญ หัวใจดวงน้อยๆของผมแทบระเบิด ชั่วโมงละสองเหรียญจะทำให้ผมกลายเป็นเด็กที่รวยที่สุดในยุคนั้น ผมอยากตอบตกลง ภาพรถจักรยานคันใหม่ ถุงมือเบสบอลคู่ใหม่ และรอยยิ้มบนใบหน้าพรรคพวกที่โรงเรียน เมื่อเห็นเงินในมือผมเต้นระริกอยู่ในหัว ยิ่งไปกว่านั้นจิมมี่กับพวก หาว่าผมเป็นเด็กที่จนไม่ได้อีกต่อไป แต่ผมยังคงนั่งนิ่ง สมองของผมคงช็อกไปเสียแล้ว ผมยอมรับว่าอยากได้เงินสองเหรียญนั้นมาก ไอศกรีมกำลังละลายมือเปื้อนผม ไม้ไอศกรีมที่วางอยู่มีมดแทะเล็มความหวานของช็อกโกแลตและวานิลาอย่างเอร็ดอร่อย พ่อรวยนั่งมองเด็กทั้งสองคนที่กำลังอ้าปากค้าง และในสมองมีแต่ความว่างเปล่า พ่อกำลังทดสอบเรา พ่อรู้ดีว่ามนุษย์ทุกคนมีด้านที่อ่อนแอ ละโมบ และยอมให้ซื้อได้ด้วยเงิน กับด้านแข็งแกร่งที่ไม่ยอมให้เงินจำนวนเท่าไหร่มาคิดคัดง้างได้ พ่อกำลังรอดูว่าส่วนไหนที่เราแข็งแกร่งกว่ากัน พ่อเคยทดสอบคนมาแล้ว แล้วจำนวนมากก็จากการสัมภาษณ์และสมัครงานนั่นเอง เอาละชั่วโมงละเหรียญในที่สุดจิตใจของผมก็เริ่มสงบ ข้อเสนอที่พ่อพูดสูงเกินไป แม้แต่ผู้ใหญ่ก็ยังไม่คิดจะได้ค่าจ้างอัตรานี้ ความกระหายอยากได้ของผมเริ่มสลายตัว ผมหันไปมองไมค์ เขาก็ควรรู้สึกเช่นเดียวกับผม ด้านที่เงินไม่ได้เริ่มแสดงตัวตนออกมา ดีมาก หลายคนซื้อได้ เพราะความกลัวและความละโมบของเขา อย่างแรกคือกลัวจะไม่มีเงิน ทำให้คนทำงานหนัก เมื่อได้รับค่าจ้างของเขา ก็เริ่มละโมบ และอยากได้สิ่งนั้นเท่าที่เงินจะสรรหา แทนที่จะใช้สมองคิด ทุกครั้งเขารู้สึกกลัว รู้สึกไม่ดี เขาลุกไปทำงาน โดยหวังว่าค่าจ้างที่ได้รับจะทำให้ความกลัวหายไป แต่เปล่าเลยความกลัวยังหลอกหลอนเขา แม้จะพยายาม ในค่ำคืน ทำให้เขาต้องตื่นเช้าเพราะความกลัว ต้องรีบร้อนไปทำงานหวังว่าความกลัวจะหมดไปเมื่อได้เงิน ชีวิตวนเวียนอยู่อย่างนี้กลับไป กลัว ไปทำงานได้เงิน กลัว ชีวิตของคนจำนวนมากจึงอยู่ภายใต้อำนาจของเงิน เขาปล่อยให้มันมีอำนาจเหนือชีวิตและวิญญาณของพวกเขา พ่อหยุดพูดสักครู่เหมือนกับต้องการให้ทุกคนซึมซาบเข้าไปในสมองของเราสองคน ที่เขาพูดไป ผมได้ยินทุกคำที่พ่อพูดแต่ไม่เข้าใจทั้งหมด ผมได้แต่สงสัยว่านี่กระมังที่ทำให้ผู้ใหญ่รีบร้อนไปทำงานทุกเช้า แต่หน้าตาไม่ได้บ่งบอกเลยว่ามีความสุขหรือสนุกสนานสักนิด เหมือนมีอะไรบางอย่างบังคับให้พวกเขาต้องไป ฉันอยากให้เธอสองคนหลีกเลี่ยงกับดักพวกนี้ นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการสอน ไม่ใช่เพื่อให้เป็นคนรวย เพราะความร่ำรวยไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหา ไม่ใช่เหรอฮะ ผมถามด้วยความแปลกใจ ไม่ใช่ ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนมีคือความอยากได้ ทุกคนอยากได้สิ่งที่ดีกว่า สวยกว่า สนุกกว่า เราจึงทำงานเพื่อสนองความต้องการเหล่านี้ เขาใช้เงินเพื่อซื้อความสุข แต่น่าเสียดาย มันไม่ได้ยั่งยืน เราจึงต้องหาเงินเพื่อเพิ่มความสุขสบายให้ตัวเองอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ เขาคิดว่าเงินตอบสนองความอยากและทำให้ความกลัวหมดไป แต่เงินทำอย่างนั้นไม่ได้ แล้วพวกเศรษฐีล่ะฮะ ไมค์ถาม แม้แต่เศรษฐีสาเหตุที่พวกนี้มีเงินมากส่วนหนึ่งเพราะความกลัว พวกเขาคิดว่าเงินจะทำให้เขาไม่ต้องกลัวความจน เขาจึงสะสมเงินให้มากแล้วก็พบว่าเขายิ่งกลัวมากขึ้น กลัวว่าเงินที่หามาจะหมดไป ฉันมีเพื่อนที่ทำงานหนัก แม้จะมีเงินสิบล้านมากมายจนใช้ไม่หมด และมีเพื่อนที่รวยแล้วก็ยิ่งกลัว กลัวมากกว่าสมัยที่เขายังไม่รวยเสียอีก พวกเขากลัวว่าจะต้องเสียรถราคาแพง เสียบ้านหลังใหญ่ เสียความสะดวกสบาย ชีวิตหรูหรา และเสียเพื่อนฝูงที่รายล้อมรอบเขาไปถ้าเขาไม่มีเงิน คนมีเงินก็ดูเหมือนคนเป็นโรคประสาทไปเลย คนจนก็มีความสุขกว่าสิครับ ผมถาม ไม่ใช่ การขาดเงินก็แย่พอๆกับการผูกติดกับเงินนั่นแหละ